โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ อยู่ในแมปที่ชื่อว่า King Legacy นะครับ วันนี้เราจะมาลองเอาผลแก๊ส ไปตีเจ้ากันนะครับ มาดูว่า มันจะตีไหวไหมนะครับ ขอการใช้ไอผลแก๊สของผมก็จะเป็นการใช้ผลแก๊สกับคู่กับดาบนะครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดคอมโบเนาะ แต่มันก็ต้องหลุดแหละ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้ามันก็ต้องมุดใช่ไหมมันก็ต้องหลุดแหละ โอเค เหมือน เจ้าทะเลจะเกิดแล้วนะครับ อยู่นู่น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 ตรงเมาส์ที่ผมชี้นู่นไกลๆนู่น โอเค เราจะไป หาเจ้ากันเลยนะครับ ผลแก๊สนี่เป็นผลที่ บินช้ามากนะครับ บินช้าเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเจ้าเกิดไกลๆเงี้ย ก็คือแบบ เราไม่สามารถตายได้เลยนะ คือถ้าสมมติเราตายเราจะกลับมาที่จุดสปาวที่เราตั้งไว้ใช่ไหม แล้วถ้าสมมติว่าเจ้ามันเกิดไกลแล้วเราตายเงี้ย ก็คือ ยังไงเราก็ <coughs> มันน้อยมาก โอกาสน้อยมากที่เราจะบินไปทันก่อนเจ้าจะตายนะครับ โอเค ผมจะให้มันบินอัตโนมัติแล้วกันนะ ผลนี้เป็นผลที่ PVP โหดเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ลงดันก็ดีด้วย ก็คือเป็นผลที่ บวกกับรีเจนได้ อย่างมังกรได้นะครับ แต่บวกกับอย่างอื่นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ บวกกับฟีนิกซ์ไม่ไหวครับ เพราะว่า ฟีนิกซ์มันฮิลได้เนาะ แล้วก็ มันหนีเราได้ด้วย บวกกับผลที่บินเร็วๆก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแก๊สมันช้า ก็คือว่าจังหวะเดียวอ่ะ คือคอมโบเดียว ก็คือศัตรูต้องตาย สไตล์ของผมเล่นเป็น หมัดไซบอร์กนะครับ มันเอาไว้ฮิวเลือดอย่างเดียวเลย ไกลหน่อยนะครับ ถ้าเป็นผลอื่นมันอาจจะบินเร็วกว่านี้ แต่นะ มันมีข้อดีข้อเสียผลแก๊ส มันบินช้าก็จริงแต่ว่ามัน PVP โหดมากนะ มันเขาจะสร้างปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเชิญไปไม่ได้ เนี่ย ที่มันขยับไม่ได้คือมันเป็นการบั๊กของผลแก๊สไอ้ผลยางนะครับ มันจะทำให้เราขยับตัวไม่ได้ ถ้าสมมติเราปล่อยมันก็จะตกไปตาย โอเค อันนี้เขาด่ากันเพราะผลยางนะครับ มันเป็นบั๊กของผลยางเวลาใช้มันก็ สำหรับคนบินมันจะตกน้ำเลยนะครับ เพราะว่ามันจะค้าง มันต้องแบบ กดเอาบินออกอะครับ มันก็จะตกน้ำไปเลย ผมไม่รู้วิธีแก้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำไงให้มันแก้ได้ โอเค ตีใหญ่ มันจะชอบมีแบบว่า ตอนเจ้าตายอ่ะ ก็คือแบบจะตะลุมบอลกันตอนที่ เอากล่องนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปเอาแล้วก็รีบออกมารอนะ รอคนออกตีแล้วค่อยฆ่าทิ้งนะครับ โอเค เรามาถึงเกาะ เจ้าแล้วนะฮะ แต่ว่าเรายังเข้ามาโซโล่เจ้าไม่ได้นะครับ เราต้องรอก่อน รอคนอื่น เพราะว่าเราไม่ได้เป็นสายโซออนเนาะ เลือดเรามันจะน้อย นะ เห็นไหม เห็นไหม ดีนะ มีฮาคิให้สังเกตอยู่ อันนี้เป็น ไม่ได้อยู่ในแอร์เรานี้ <laughs> มันจะเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะว่า เพื่อนไม่ได้แอร์กัน มันก็จะยากสำหรับคน skill ครับ ไม่โดนนะครับ เจ้ามันก็จะมุดอย่างนั้นแหละครับ บางทีมันมุดแบบ เนี่ย มุดไปมุดมาอย่างเงี้ย เราเป็นผลแก๊สแล้วเราตามไม่ทันอ่ะ โอ้โห เนี่ยครับ เวลาเราโดนก็จะหนักประมาณเนี้ย เพราะว่าเราไม่มีของกัน <laughs> เราไม่สามารถป้องกันอะไรได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาบินอ่ะ ก็คือ มันไม่ฮิวเลือดให้ด้วยนะฮะ ถ้าบิน ห่วงท่าคำรามอย่างเดียวเลยอ่ะ อีกแล้ว อีกแล้ว <coughs> skill C เนี่ย ถ้าสมมติไปอยู่ใกล้ๆเจ้ามันจะได้ combo เยอะมากนะครับ มันจะได้ฮิตเยอะมากเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มังกรก็เหมือนกัน ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งดีครับ ผมไม่ชอบท่าคำรามมันเลยอ่ะ โอ้ คำรามอย่างเงี้ย มีคนตีไม่ถึง10คนครับ โอเค ผมจะมาฮิวที่เรือแล้วกัน อีตกใจไปเลยนะว่าคำราม โดนได้ไงเนี้ย คำรามอีกแล้ว ไปให้สุด300ฮิตไปเลย โอ้ย กลัวคำรามอย่างเดียวเลยครับ โอเค โอเค จะตายแล้วนะ เยี่ยมเลย 458 ฮิตนะครับ ไม่ได้ดาบอีกแล้วนะฮะ ตีมาน่าจะประมาณ 30-40 ตัวได้นะครับ แต่ไม่มีดาบ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ดูกันนะ เพราะว่าผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะ ขอบคุณครับ